สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอโปรแกรม Cisco กันนะคะ โปรแกรม Cisco ก็จะเป็นโปรแกรมที่สามารถจำลองการเชื่อมต่อเครือข่ายแบบต่างๆได้นะคะ ในโปรแกรม Cisco ก็จะมี การจำลอง อุปกรณ์ต่างๆ เช่น สวิตช์ hub แล้วก็ตัวแล็ปท็อป แล้วก็คอมพิวเตอร์ต่างๆนะคะ ก็มีทั้งสายอะไรต่างๆค่ะ สามารถตั้งค่าได้นะคะ เหมือนจริงทุกอย่างค่ะ ก็นี่นะคะจะเป็นหน้าตาของไอคอนของโปรแกรม Cisco นะคะ เราจะมาเริ่มกันเลยค่ะ รอสักครู่นะคะ นี่ค่ะ ก็เราจะมาแนะนำกันนะคะ อุปกรณ์ของ Cisco ค่ะ ก็ เนี่ยค่ะ เราเตอร์ที่บอก แล้วก็ สวิตช์ แล้วก็นี่ก็จะเป็น hub ค่ะ เราจะรู้ได้ไงนะคะ มันก็จะมีตัวเขียนบอกอยู่ตรงเนี่ยค่ะ สี่เหลี่ยมสีขาวเนี่ยค่ะ ก็เป็นตัวหนังสือข้างใน ถ้าเราไปชี้ที่ ตัว เป็น รูปภาพนะคะ มันก็จะมีคำขึ้นมาค่ะ เราเตอร์ อันนี้ก็จะเป็นสวิตช์ค่ะ อันนี้ก็เป็น hub วันนี้ดิฉันจะมาสาธิตการต่อเชื่อมต่อเครือข่าย LAN แบบ ในสำนักงานนะคะ ก็ เพื่อนๆหลายคนอาจจะงงว่า LAN แบบในสำนักงานเป็นยังไง ก็ ปกติเวลาอาจารย์สอนก็จะมีแต่แบบ LAN แบบ bus แบบ star แบบ ring แบบวงแหวนนะคะ หรือว่าจะเป็นแบบไฮบริดเนี้ยค่ะ ก็ อันที่ดิฉันจะมานำเสนอวันนี้ก็จะเป็นการเชื่อมต่อแบบที่มันมีอินเทอร์เน็ตเข้ามาเกี่ยวข้องในนี้ด้วยค่ะ ก็ให้เพื่อนๆนึกถึง ใน สำนักงานนะคะ หรือว่าโรงเรียนหรือว่า อาคารสถานที่ราชการเนี้ยค่ะ ก็จะมีคอมพิวเตอร์ของพนักงานในตึกนะคะ แล้วก็จะมีตัว Wi-Fi ส่งสัญญาณมาให้แบบคนข้างนอกเล่นนะคะ แต่ว่าบางที่ก็อาจจะมีรหัส password เวลาเราจะลงชื่อเข้าใช้ Wi-Fi นะคะ เดี๋ยวพูดไปเพื่อนๆอาจจะ งงอยู่ค่ะ เราต้องมาดูภาพกันนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะเริ่มจากการนำ ตัวแรกมาติดตั้งเลยค่ะ ก็คือ เซิร์ฟเวอร์นะคะ ค่ะเนี่ยค่ะจะเป็นหน้าตาของเซิร์ฟเวอร์ค่ะ ก็เพื่อนๆอาจจะไม่เข้าใจใช่ไหมคะว่ามันคืออะไรแล้วทำไมต้องเอามา ติดตั้ง อาจจะเอาไว้เป็นเอามาลงเป็นอันดับสุดท้ายก็ได้ค่ะ แต่ว่าก็คือ ขาดไม่ได้ในนี้ค่ะ ก็เซิร์ฟเวอร์นะคะ เป็นคำถามที่เราเคยได้ยินมามากมายนะคะ แต่บางคนก็อาจจะไม่ได้หาคำตอบค่ะ ซึ่งเรารู้จักกันก่อนว่าเซิร์ฟเวอร์มีหน้าตาอย่างไรเซิร์ฟเวอร์เป็นอย่างไรนะคะ ก็คือเป็นคอมพิวเตอร์ที่มีความสามารถสูงค่ะ และมีโปรแกรมที่คอยให้บริการกับลูกข่ายที่เข้ามาเชื่อมต่อค่ะ ก็ เซิร์ฟเวอร์มีหน้าที่ทำอะไรนะคะ ก็คือเป็นเหมือนผู้ที่คอยให้บริการต่างๆ ในโครงข่ายอินเทอร์เน็ตค่ะ หรือโครงข่ายที่มีลูกข่ายเมื่อนำผู้ใช้มาขอใช้บริการเซิร์ฟเวอร์ค่ะ เครื่องเซิร์ฟเวอร์ก็จะ จัดสรรทรัพยากรที่มีอยู่ในเครื่องเพื่อที่จะให้บริการในทันทีค่ะ นี่จะเป็นแบบ ความรู้แบบคร่าวๆนะคะ ถ้าเพื่อน สนใจหาข้อมูลต่อก็ search หาใน Google ได้เลยค่ะ ก็อันดับต่อไปนะคะ ก็คือจะติดตั้ง สวิตช์ค่ะ เพื่อนๆหลายคน อาจจะใช้เป็น hub แทนก็ได้นะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยว ต่อ เครือข่ายแบบ LAN ในสำนักงานให้มันสมบูรณ์ก่อนนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะ มาลองเปลี่ยนสวิตช์เป็น hub ให้ดูนะคะ ว่ามันแตกต่างกันอย่างไร ก็พอติดตั้งสวิตช์แล้วนะคะ ก็ สิ่งที่สำคัญเลยก็คือคอมพิวเตอร์ค่ะ ก็หาได้จากตรงนี้นะคะ แล้วก็เป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ ดิฉันจะใช้สัก3เครื่องพอนะคะ อาจจะมีเยอะกว่านี้ก็ได้ แล้วก็ ตัวต่อไปนะคะ ก็คือ Access Point ค่ะ นี่นะคะ จะอยู่ตรงนี้ค่ะ Wireless เนี่ยค่ะ Wireless Device ค่ะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นคำว่า Access Point ขึ้นมาค่ะ แล้วก็ เพื่อนๆหลายคนก็อาจจะสงสัยนะคะว่า Access Point คืออะไรนะคะ เราก็จะมาอธิบาย ว่า Access Point คืออะไรค่ะ สำหรับ Access Point นะคะ ก็เป็นการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตแบบไร้สายนะคะ ถ้าพูดถึงการเชื่อมต่อแบบอินเทอร์เน็ตแบบไร้สายนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น 3 ชนิดด้วยกันค่ะ 1 คือ Access Point ค่ะ 2 ก็คือ Wireless Router ค่ะ 3 ก็คือ Wireless Modem Router นะคะ ก็ในที่นี้เราก็จะใช้ Access Point นะคะ Access Point คืออุปกรณ์ที่มีหน้าที่ในการกระจายสัญญาณ Wireless เป็นอุปกรณ์พื้นฐานตัวหนึ่งที่สามารถสร้างเครือข่ายไร้สายจากระบบเครือข่าย LAN ได้ง่ายที่สุดค่ะ Access Point ทำหน้าที่กระจายสัญญาณออกไปยังเครื่องลูกข่ายที่อยู่ในรัศมีกระจายสัญญาณโดยรอบ ซึ่งลักษณะของตัว Access Point นั้นจะมีลักษณะแตกต่างกันอยู่ กับผู้ผลิตจะดีไซน์ให้มีรูปร่างหน้าตาแบบไหนค่ะ เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะ เราก็จะมาเปิดหน้าตาของอุปกรณ์แต่ละเครื่องแต่ละอย่างให้คุณผู้ชมดูนะคะ แล้ว มาตัวต่อไปเลยนะคะ ก็จะเป็นแล็ปท็อปค่ะ หรือว่าโน้ตบุ๊กนั่นเอง ในที่นี้เราก็จะใช้สัก2เครื่องพอนะคะ ต่อไปคือการติดตั้งสายค่ะ เนี่ยนะคะ อยู่ตรงรูปสายฟ้านะคะ ถ้าเราคลิกตรงรูปสายฟ้าสีส้มๆเนี่ยนะคะ มันก็จะเป็นแบบการเลือกสายแบบอัตโนมัติค่ะ ก็คือ ถ้าเพื่อนๆยังไม่ทราบว่าการที่จะเชื่อมต่อเซิร์ฟเวอร์มาสวิตช์เนี่ยใช้สายอะไรเพื่อนๆก็ใช้สายนี้ก็ได้ค่ะ เพราะว่ามันจะง่ายต่อ ผู้ที่มาศึกษาใหม่ๆนะคะ นี่นะคะ ก็จะใช้สายแบบทึบค่ะ แล้วก็ต่อไปนะคะ การที่จะเอาสวิตช์ไปต่อกับ Access Point ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็นำสวิตช์ไปต่อกับสายคอมพิวเตอร์ต่างๆ เราจะเดินสายกันแค่นี้นะคะ แล้ว คราวนี้เราจะมาดูที่การตั้งค่ากันนะคะ อย่างแรกเลยเราจะไปตั้งค่าที่ตัวเซิร์ฟเวอร์ค่ะ เราก็ดูที่ config นะคะ แล้วก็ตั้งค่าตรง gateway ค่ะ ในที่นี้นะคะ ดิฉันจะตั้งค่าเป็น 192.168.0.1 นะคะ แล้วก็ แล้วก็ออกเลยนะคะ มาตัวต่อไปนะคะ ที่ ตัวคอมพิวเตอร์นะคะ เครื่องแรกค่ะ ดิฉันก็จะตั้งเป็น 192.0 เอ้ย ไม่ใช่นะคะ 192.168.0.1 นะคะ แล้วดิฉันก็จะก๊อปไปวางตรง gateway เนี่ยนะคะ แล้วก็ ไปเครื่องถัดไปเลยค่ะ เมื่อกี้ดิฉันตั้งคอมพิวเตอร์เครื่องแรกนะคะ เป็น .0.1 ใช่ไหมคะ แล้วตรงนี้ดิฉันก็จะตั้งเป็น .0.2 นะคะ แล้วก็ gateway ให้เป็น.1เหมือนเดิมค่ะ อันนี้ก็เป็น.3นะคะ แล้วอันนี้ก็เป็น.1ค่ะ แล้วสำหรับตัวแล็ปท็อปนี้นะคะ ก็ จะตั้ง ตรงนี้ก่อนนะคะ เพื่อนๆลากมาดูตรง นี้นะคะ แล้วก็จะเห็นตรงปุ่มสวิตช์นี้ใช่ไหมคะ แล้วก็กดค่ะ แล้วสีเหลืองก็จะหายไปนะคะ ดังนั้นให้ลาก ตรงนี้ค่ะ ไปวางไว้ตรงไหนก็ได้ใน ฝั่งซ้ายมือนะคะ จากนั้นให้เราลากอันที่สองค่ะ ที่เขียน WPC300N ค่ะ ลากลงมาไว้ตรงช่องดำๆที่เราลากทิ้งเมื่อกี้ค่ะ เสร็จแล้วก็เปิดค่ะ เสร็จแล้วก็ไปตั้งค่าตรง IP นะคะ เมื่อกี้3แล้วใช่ไหมคะ อันต่อไปก็ต้องเป็น4นะเพื่อนๆจะสังเกตได้นะคะว่าจะมีสายแบบขีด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 ต่อกันนะคะ ลากมาจาก Access Point หรือ ไปตรงที่แล็ปท็อปนะคะ ก็จะเป็นเหมือนการส่งสัญญาณ wireless ค่ะ การเชื่อมต่อแบบไร้สาย ปิดสวิตช์ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ลากมาเหมือนเดิมค่ะ ทำเหมือนเดิมทุกอย่างเลยค่ะ แล้วก็เปิดสวิตช์แล้วก็นี่ค่ะ IP อ๋อขอโทษนะคะเนี่ยค่ะ ถ้าเราตั้งชื่อซ้ำกันมันจะเด้งขึ้นมาเตือนอย่างเงี้ยค่ะ เมื่อกี้เป็นเครื่องที่4ต่อไปเครื่องที่5นะคะ เสร็จแล้วค่ะ ต่อไปเราจะลองส่งข้อความดูนะคะ หรือว่าส่งข้อมูลต่างๆหา จากเครื่องคอมพิวเตอร์ไปยังแล็ปท็อปหรือว่าจากคอมพิวเตอร์ไปคอมพิวเตอร์ค่ะ เราจะลองจากแล็ปท็อปไปแล็ปท็อปก็ได้นะคะ สมมุติดิฉันจะส่งจากแล็ปท็อป เครื่องนี้นะคะ ไปยังคอมพิวเตอร์เครื่องนี้ค่ะ เราจะเห็นได้ไงว่ามันสำเร็จนี่นะคะ เป็นสถานะการ บอกว่ามันสำเร็จหรือไม่สำเร็จนะคะ ถ้ามันขึ้นคำว่า successful นะคะ มันก็แปลว่าสำเร็จค่ะ นี่นะคะ เราจะมาดูว่ามันจะส่ง ข้อมูลไปยังไงนะคะ นี่นะคะ เห็นสีจดหมายสีชมพูนี้อยู่ใช่ไหมคะ แล้วก็จะส่งไปยัง access point ค่ะ แล้วก็มาที่ตัวสวิตช์แล้วก็ไปยังเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องนั้นค่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ เราก็ลองส่ง ไปเครื่องอื่นดูนะคะ นี่นะคะ ก็สำเร็จทุกเครื่อง ก็ แปลว่าเราเชื่อมเครือข่ายได้สำเร็จแล้วค่ะ ก็ สำหรับที่ดิฉันบอกว่าจะลองเอาสวิตช์ออกนะคะ เปลี่ยนเป็นฮับ ว่ามันจะแตกต่างกันอย่างไรนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะลองทำให้ดูนะคะ อย่างแรกก็ต้องลบตัวสวิตช์ออกก่อน แล้วก็เอา ฮับมาติดตั้งค่ะ แล้วก็ เชื่อม ต่อสายนะคะ แล้วคราวนี้เราจะมาลองส่งข้อความกันดูนะคะ จากเครื่องเดิมค่ะ แต่ว่าส่งแบบย้อนศรนะคะ ก็จะ ส่งแบบนี้ค่ะ พอมาตรงฮับปุ๊บ แล้วมันก็จะกระจายไปทุกเครื่องเลยค่ะ ก็คือพูดง่ายๆนะคะ ก็สรุปง่ายๆก็คือแบบฮับเนี่ยจะ แบบกระจายข้อมูลไปยังทุกเครื่องเลยค่ะ แต่ว่า แบบสวิตช์นะคะ ก็แบบจะเจาะจงนะคะว่าถ้าส่งจากเครื่องนี้ก็จะไปแค่เครื่องนี้เท่านั้น อะไรประมาณนี้ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ดิฉันก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ